ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ จะพามาบิงโกเจมเหมือนเดิมนะ วันนี้ผมก็จะบิงทั้งนี่เลยเดลต้าแล้วก็ แกมมาเลยเพราะว่า เปิดดูแล้วมันทั้งสองอย่างนี้มันเหลือไม่เยอะเท่าไหร่นะ ก็เลยว่าจะเหมาทั้งสองอย่างเลย เนี่ยดูก่อนนะว่าจะมีทั้งหมดเท่าไหร่ นี่นะ ทุนเจ็ดสิบเก้าจุดเท่าไหร่เมื่อกี้ไม่ได้ดูนะ ประมาณจุดสี่จุดห้านี่แหละมั้ง ได้เพื่อนๆก็จะได้เห็นต้นทุนไปด้วยเลยว่า ทุนเท่าไหร่นะ ใครทักมาวะเนี่ย อ้าว ได้มากี่ชิ้นเนี่ย ก็เรียบร้อยนะ ซื้อหมดละ มาได้อะไรมาเท่าไหร่เดี๋ยวผมขอรวมแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย เอ้า อ๋อ อืม หมดอย่างวะ แกมมาหมดเดลต้าหมดก็ได้เท่าไหร่เนี่ย เดลต้าสามสิบสี่แล้วก็แกมมาอีกสามสิบเจ็ดนะ เนี่ย ต้องใช้ใบบิงเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวคำนวณก่อนนะมันจะประมาณห้าต่อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เอาเป็นเดลต้าเจ็ดใบแล้วกัน เดลต้าสักเจ็ดใบ ก็ เท่านี้อาจจะบิงไม่ได้เยอะนะเพราะว่า ค่อนข้างที่จะแพงนะทั้งสองอย่างนี้มัน ก็เห็นราคากันแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะเจ๊งด้วยหรือขาดทุนด้วยเพราะว่าปกติเนี่ยเดลต้ากับแกมมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกำไรยากนิดนึง แต่ก็มาทำให้ดูเฉยๆแหละเพราะว่าเคยพูดไว้แล้ว อืม อันนี้ก็เจ็ดใบเหมือนกันแล้วกัน ก็คือถ้า ถ้าไม่บิงนี่ก็คือเรียบร้อยเลยนะหมดตลาดแล้วไม่มีให้ซื้อแล้วด้วย ถ้าผมซื้อเกินก็คือมันจะไม่พอนะ เดลต้าเดลต้าเดลต้า เอ้ากูซื้อเดลต้ามาเท่าไหร่เนี่ย อ๋อนี่ไง เจ็ดใบ อันนี้เจ็ดใบเอาแค่นี้แล้วกัน เอาอย่ากดผิด ถ้าผมบิง ทั้งเนี่ยตัวไหนตัวหนึ่งจะได้กำไรก็คือผมก็จะไม่ไม่ไปบวกต่อนะ แต่ถ้าบิงแล้วขาดทุน ผมก็จะเอาไปบวกขึ้นบวกสองเหมือนเดิม แต่ถ้ามันบิงออกมาผลที่ได้มาแล้วมันได้กำไรแล้วเนี่ย ผมก็จะไม่ไอ้นี่ละ ไอ้นี่อะไรวะเนี่ย บิงโกเล่นไม่เสร็จ ไหนวะซองเปล่า อ้าวไม่มีเหรอ ไม่มีด้วย ช่างมัน ข้ามไปเลยแล้วกัน ก็เดี๋ยวเอาไอ้นี่ก่อนแล้วกัน แกมมาก่อน เจ็ดใบนะ ไม่รู้จะพอหรือเปล่าสามสิบเจ็ดแต่สามสิบเจ็ดน่าจะพอแหละ มันใช้สามถึงหก ประมาณนี้เฮ้ยบิงแล้วหรือเปล่าเมื่อกี้ดูไม่ทันเออ ถ้าเนี่ยไอตัวแกมมาเนี่ยถ้ายิ่งใช้น้อยก็ยิ่งคุ้มนะเพราะว่าราคามันก็ดีทั้งสองเลยมันจะได้ไอตัวแกมมาเนี่ยมันจะได้ เอส พี กับอ่า Boost Over นะ เป็นสีเขียวเข้มกับสีเขียวอ่อน สำหรับไอเดลต้าเนี่ยเดลต้านี่จะได้ gem Max กับ gem Boost Power เนี่ยยิ่งใช้น้อยก็ยิ่งคุ้มนะผมว่าแต่ถ้าได้เป็น เอส พี จะคุ้มมาก โอ้ตัวนี้เปลืองอะ เชดโด เนี่ยเรียบร้อยเลยแต่ก็คุ้มอยู่แหละ โอ้โหยังไม่เห็นสีเขียวเข้มเลยเนี่ย เรียบร้อย เหลือหกเออเหลือหกนี่น่าจะได้อีกใบหนึ่ง โอ้โห เอส พี มาไหมเนี่ย โอ้โหยังไม่เห็น เอส พี เลยนะโอ้โหเจ๊งสุดๆโอ้โห ค่อนข้างแย่โอ้โห เนี่ยนะเรียบร้อยเลยผมว่าน่าจะจุกๆเลยแหละเนี่ย ลืมดูด้วยว่าต้นทุนเท่าไหร่เดี๋ยวไปบวกเอาแล้วกัน แต่ได้อีกใบหนึ่งอยู่ขอเป็น เอส พี เถอะ <laughs> เออผิดอัน ต้นทุนเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โหบูทโอล้วนๆนี่จุกๆเลย ผมจำไม่ได้อะว่าเปิดคลิปผมมีเท่าไหร่เจ็ดสิบห้าหรือเปล่า แต่ก็ช่างมันเถอะ ก็เดี๋ยวไปเดลต้าต่อเลยนะ ตัวนี้ต้องหวังให้มันออกมาเป็น max นะ ถ้าได้เป็น gem max ก็จะได้กำไร แต่ถ้าออกมาเป็น boost power ก็จะขาดทุน เฮ้ย max ก็ไม่ขาดหรอก แต่ก็มีโอกาสที่จะขาดทุน โอ้โห เออ เนี่ยมันต้องงี้ เนี่ยถ้าได้เป็น max เนี้ยก็ดีหน่อย เพราะราคามันค่อนข้างที่จะเท่าตัวเลย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่ เออ แกมมาเจ๋งเว้ย อันนี้ได้กำไร คิดว่าได้กำไรนะ ผมเห็น gem max น่าจะสองสามอันแล้ว อื้อหือ พอพูดถึง max ก็ boost power รัวๆ โอ้โห ตาลาฝาดหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โห เห็นสามก็ได้สามจริงๆนะ หมดแล้ว น่าจะขาดทุนนะ โอ้โห boost over ยับยับเลยมั้งเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมจำไม่ได้ว่าต้นคลิปผมมีเท่าไหร่ อืม แปดสิบ เอ็ม เอ่อ ตีไปคร่าวๆตอนนี้ผมหมดไปประมาณ เก้า เอ็ม เก้า เอ็ม แล้วก็เช็คราคาก่อนว่าขาดทุนไปเท่าไหร่นะ ห้าแสน สองสาม เอ็ม สามจุดห้า สามแสนสี่ เฮ้ย ราคาแพงยัง boost power มันไม่น่าจะแพงขนาดนี้ หรือเปล่าวะ เออ ประมาณนี้แหละ <laughs> สามแสน สามแสนสี่ โอ้ย คำนวณแป๊บหนึ่ง หนึ่งจุดสาม ล้านสามบวก สามล้านห้า เห็นไหม gem max แพงมากเลยนะ ถ้าผมบิงออกมาได้เป็น max สักห้าอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มแล้ว เพราะว่าชิ้นละ เอ็ม เลย สามจุดห้าบวก หนึ่งจุดสามบวก สามแล้วกัน สามเลย ตีเป็นเลขกลมๆเลย แล้วก็ เอส พี เอส พี เนี่ยก็แพงอยู่ ศูนย์จุดเจ็ด โอ้โห เกือบเท่าทุนนะ ทั้งหมดนี้เกือบเท่าทุน อืม อยากบิงต่อเนี่ย เฮ้ย แกมมา แกมมามาว่ะ อุ้ยจะเสี่ยงเลยไหมเนี่ย อื้อหือ มันเลขสามมันอะ ลองเสี่ยงๆดูกับ ห้าชิ้นแล้วกัน ไหนๆมาถึงขนาดนี้แล้ว จะได้ตีต้นทุนไปกลมๆไปเลย พอดีถ้าซื้อไอ้ แสนห้าสองชิ้นนั้นก็จะตกเป็น เจ็ดสิบเก้า เอ็ม พอดี โห แน่ๆเลยกูว่าไม่พอแน่เลยเนี่ย ผมจะซื้อแค่สองชิ้นนี่นะ ชิ้นละแสนหกเนี่ย อือหือ ไม่ดูนะว่าบิงไหม โอ้โห เข็ดโด ไอสัตว์ แขกแบง ช่างมัน เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน ตัวแม็ก ตัวแม็กนี่ขายนะ ไม่บวก โอ้ ดูความหัวร้อนกันแล้วกัน อาจจะบวกแม่งเลย ไปเลยบูทโอมึง มาเยอะดีนัก ติดเด้เออจีซัด เฮ้ย เดี๋ยว ต้องบวกต้นทุนก่อนนะ ถ้าได้กำไรแล้วก็อาจจะเลิกกันเลยก็ได้ ว่ามันติดบวกสองแล้ว เนี่ย ห้า เอ็ม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เฮ้ย เดี๋ยวนะ ห้า หก เจ็ด นี่คือ เจ็ด เอ็ม ละ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง กำไรสามแล้วนะ ผมพอนะ จริงๆ เพราะว่าปกติผม เป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว ถ้าได้กำไรแล้วก็คือผมจะหยุด เพราะถ้าไปต่อผมเจ๊งแน่นอน ผมเป็นบ่อยนะเมื่อก่อนชอบไปต่อแล้วไม่หยุดก็ส่วนใหญ่จะเจ๊ง กำไรเท่านี้ผมพอใจแล้ว สำหรับประมาณ สาม เอ็ม เดี๋ยวจะไปสรุปเป็นตัวหนังสือท้ายคลิปให้ก็แล้วกันว่าหมดไปประมาณเท่าไหร่ นี่ก็อาจจะยังเหลือกำไรอยู่อาจจะ ถ้าได้เป็นบูโรก็ได้อีกห้าแสน ถ้าได้เป็น ไอ้นี่ก็เจ็ดแสนก็ประมาณนี้ กำไรผมก็ค่อนข้างที่จะ สามถึงสี่ เอ็ม อยู่นะตอนนี้ ก็พอก่อนแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะ เนี่ยมันไม่ยอมขายชิ้นเดียวอะ ถ้าขายชิ้นเดียวแสนหกผมจะซื้อจนบิงเสร็จนั่นแหละ อืม เนี่ยติดนิสัยนะ ติดนิสัยเปิดตลาด ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาเท่านี้แล้วกัน ได้กำไรแล้ว พอใจแล้ว ผมบ๊ายบาย